สวัสดีครับกลับมาเจอกับเน็ตเช่นเคยนะครับผมวันนี้ใครที่อยากจะเรียนเภสัชสายบริบาล หรือว่าคิดอยู่ว่าเฮ้ยต้องเรียนสายบริบาลหรือว่าสายอุตสาหกรรมดีคลิปนี้จะรวมทุกอย่างกับการเรียนสายบริบาลทั้งหมดเลยครับการเรียนการฝึกงานจบมาทำงานอะไรได้บ้างรวมไปถึงข้อดีข้อเสีย บางคนกำลังเลือกอยู่ว่าจะเรียนบริบาลหรือว่าอุตสาหกรรมดีเพราะว่าบางที่มันต้องเลือกตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามหาลัยตั้งแต่แบบม หก อย่างนี้จะเข้าไปเขาเลือกแล้วจะเรียนสายอุตสาหกรรมหรือว่าสายบริบาลวันนี้จะมารวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเภสัชสายบริบาลให้ฟังนะครับอยากจะบอกว่าเป็นประสบการณ์หรือว่าเป็นความรู้ที่หาไม่ได้จากที่ไหนเลยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนพูดอาจจะมีเอาโพยขึ้นมาดูนะเพราะว่าจด list มาเป็นข้อว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างอย่างนี้กลัวหลุดประเด็นสำคัญ
เนาะข้อที่หนึ่งที่จะพูดถึงนั่นคือเรื่องการเรียนนะครับการเรียนเภสัชสายบริบาลนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เทอมหนึ่งเราจะเรียนรวมกันกับเพื่อนสายอุตสาหกรรมนะครับผมเนี่ยเนื้อหาทุกอย่างที่เภสัชทุกคนควรมี
ทักษะการจ่ายยาหรือว่าจะเป็นทักษะการทำแลบต่างๆแลบอุตสาหกรรมแลบจ่ายยาอะไรอย่างนี้ทุกคนต้องมีเหมือนกันนะครับ
ปีสี่เทอมสองคือแยกสายกันชัดเจนละเธอบริบาลไปทางนู้นอ่ะอุตสาหกรรมมาทางนี้แยกสายกันแบบชัดเจนเราจะไม่มีทางสายกลางนะครับผมอาจจะมีบางวิชาที่ได้เรียนร่วมกันถ้าถามว่าหนักไหม หนักมากหนักมาก
เรียนรู้สึกว่าเรียนสายบริบาลอ่ะมันเรียนหนักกว่า คืองานงานเยอะมากของหมอน่ะ
เราอาจารย์ก็จะมีเคสมาให้แล้วผู้ป่วยมาเป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้เราก็ต้องไปเช็คยาว่า
ยาได้ซ้ำรายการไหมในฐานะเภสัชควรจะ add ยาอะไรเพิ่มเข้าไปยานี้ผลต่อค่าไตต้องปรับลดลงไหมต้องบอกหมอไหมอะไรอย่างนี้คือแบบว่าในการดูปัญหาของการใช้ยาในใบสั่งนั้นอันนี้คือทำตลอดทำเยอะมาก
ต่อไปเรื่องของการฝึกงานนะครับในเรียนสายบริบาลฝึกงานก็จะเป็นอย่างนี้ต้องฝึกงานผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกก็คือแบบว่า
มาหาหมอแล้วก็กลับบ้านไปไม่ต้องนอนเตียงเนาะ
อยู่ที่สองผัดประมาณสามเดือนฝึกผู้ป่วยในสองผัดก็สามเดือนเช่นกันมีฝึกมีผัดเลือกหนึ่งผัดนะได้เลือกไปฝึกที่เภสัชสสจหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดนั่นเองแล้วก็จะมีผัดร้านยาทุกคนต้องฝึกร้านยากันนะครับจะได้มีทักษะในการจ่ายยาเนาะเดี๋ยวนะครบยัง
สองสี่ห้าหกอีกพันหนึ่งไปไหนวะเดี๋ยวนะขอคิดก่อน
อีกพันหนึ่งก็คือเราต้องฝึกระบบของยาเนาะระบบยาของโรงพยาบาลนั้นๆที่เราไปฝึกว่าเฮ้ยกว่ายาจะเข้ามาหรือว่าออกมาให้คนไข้ก่อนกลับบ้านอ่ะต้องผ่านอะไรบ้างเราอยากพัฒนาระบบไหนของโรงพยาบาลประมาณนี้เนาะเออเจ็ดพอดีเกือบนึกไม่ออกเนี่ยเนาะตอนฝึกงานอ่ะเออเหนื่อยมากบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่โคตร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 เหนื่อยเลย
เพราะว่านอกจากจะแบบทำงานที่โรงพยาบาลแล้วต้องขึ้นไปลาวอร์ดไปเก็บเคสนู่นนี่นั่น
ตอนเช้าคือต้องรีบไปไปเก็บเคสไปเก็บประวัตินู่นนี่นั่นแล้วก็พอเลิกงานใช่ไหมครับก็คือฝึกงานเสร็จประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนี่แหละตอนนั้นเน้นอ่านหนังสือช่วงประมาณเวลาตอนเที่ยงคืนถึงตีสองแล้วก็ก่อนนั้นคือทำงานของโรงพยาบาลเวลาคือแบบน้อยมากเหมือนกินเวลาชีวิตเราไปเนาะแต่เราก็ต้องสู้กดดันมากตอนนั้นเฮ้ยกูจะสอบผ่านไหมวะกูจะยังไงบ้างมาพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนเนาะข้อดี ก็คือว่าเราจะมีความรู้แน่นมากเกี่ยวกับการใช้ยากับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าเราดูสิฝึกโรงพยาบาล ห้า หก เจ็ด โรงพยาบาลไม่แน่นได้ยังไงล่ะเนาะเห็นเคสต่างๆของคนไข้ของผู้ป่วยว่าเออยามันอย่างนี้ต้องจ่ายอย่างนี้นะ เห็นเทในการจ่ายยาของคุณหมอ ส่วนข้อเสียก็อย่างที่บอกมาแหละครับ เรียนหนักมาก งานเยอะมาก ฝึกงานก็โหดมาก ส่วนงานที่สามารถทำได้นะครับ คนที่จบเภสัชสายบริบาลนะครับ อันดับแรกก็คือทำงานที่โรงพยาบาลได้ครับ ร้านยาทำได้แน่นอนเพราะว่าร้านยาจะเป็นทางสายกลางนะครับ ของสายบริบาลแล้วก็สายอุตสาหกรรม ตรงนี้ร้านยาทั้งสองสายสามารถทำได้นะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็สามารถทำงานพวกสสจสาธารณสุขจังหวัดให้เป็นผู้แทนเป็น detail ยาอะไรก็ได้ ถ้าหากใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ดูคลิปว่าจบเภสัชทำงานอะไรได้บ้าง ย้อนไปดูกลับได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนนะครับผมเนาะถ้าหากถามว่าทำไมเน็ตถึงเลือกเรียนเภสัชสายบริบาลหรือว่าสาย care นี้นะครับ ก็อันดับแรกคือเราไม่ชอบทำแลบเป็นคนที่ไม่ชอบทำแลบมากหรือว่าต้องผสมโน่นนี่นั่น
บางแลบเรารู้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะเราจะทำทำไมอ่ะสาร A บวกสาร B กลายเป็นสาร C ก็รู้อยู่แล้วอ่ะต้องมาผสมทดสอบว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงจริงไหม
ชอบในการพูดคุยกับคนไข้ให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็แบบให้เขาใช้ยาได้อย่างถูกต้องจริงๆอย่างนี้ก็เลยแบบเลือกเรียนสายบริบาลนะครับ ซึ่งการเลือกนี้ผมไม่ได้ปรึกษาที่บ้านเลย ไม่ได้ปรึกษาใครเลย based on ตรงนี้ล้วนๆ based on แบบหัวใจเราเลยว่าเฮ้ยเราอยากเรียนสายไหนอย่างนี้เนาะทุกคนน่าจะมีคำตอบนะครับผมนี่ก็อาจจะเป็นข้อมูลสั้นๆ สั้นไหมเนี่ยกี่นาทีก็ไม่รู้เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เลือกเรียนสายเภสัชบริบาลอยู่ว่าควรเรียนดีไหมอะไรดีไหมเนาะถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะส่วนใครที่อยากรู้เรื่องไหนกับการเรียนเภสัชเดี๋ยวเนจะมาบอกนะครับผมเม้นไว้ด้านล่างเลยนะครับอยากรู้เรื่องไหนเดี๋ยวจะมาอัดคลิปบอกอย่างนี้นะครับ
ถ้าคลิปนี้พูดเร็วไปหรือว่า speed เร็วไปก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าจะรีบไปทำงานทำงานจะไปไม่ทันแล้วเนี่ยวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ